วันพระขึ้นสิบห้าค่ำแสงพระธรรมน้อมนำจิต ฝึกความคิดให้ปล่อยวางด้วยทานศีลภาวนาเย็นใจไม่ยึดยินปล่อยทุกข์สิ้นสู่ทางธรรมนิพพานเอ่ยวันนี้ก็เป็นวันพระวันธรรมสวนะ วันแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรม ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนานี่คือสมบัติที่แท้จริงของใจเรา ทานศีลภาวนาเป็นทางสู่สวรรค์ ถ้ายังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอันนี้แหละสวรรค์เป็นที่ไป ศีลสมาธิปัญญาสู่พรหมโลกจนถึงพระนิพพานอันนี้คือสมบัติที่เราต้องทำเข้าสู่จิตใจของเราเองเราอย่าประมาทในวัยหนุ่มวัยน้อยวัยเด็กประมาทในวันเวลาประมาทในสุขภาพประมาทไม่ได้เลย เพราะอะไรเพราะว่าความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน นะฮะเกิดใหม่ใหญ่ทีหลังก็ตายก่อนคนที่เกิดก่อนก็มีเยอะแยะนะฮะเพราะนั้นแล้วอย่าประมาทวันเวลามีโอกาสมีเวลาก็สั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจของใครของมันแล้วสมบัติที่แท้จริงก็จะเป็นของเราเอง